สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายการเอเลี่ยนหิวนะฮะรอบสอง เฮ้ยหิวมันจริงเลยและนี่ฮะกลับถึงบ้านเพิ่งเสร็จ เอาล่ะเราจะ หยิบจานนะฮะมา หยิบจานโง่มาใบหนึ่งนะฮะ เราต้องไปเปิดที่ไกลๆนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจานตก เอาล่ะแกะแฮมเบอร์เกอร์ออกมาเฮ้ยแกะ ทำไมมันไม่แกะวะอ๋อ เราลืมไปว่าเรายัง ส่วนซอสเหรอ ทุกคนดูนี่นะทุกคนดูนี่นะ ทำคลิปประวัติศาสตร์ นั่นแหละผมไม่กินซอส คน คนที่ไหนวะเขาแม่งจะเขาแม่งจะทำเขาแบบเขาแม่งจะ จะจะแกะกล่องจะแกะไอ้นี่ฮะแฮมเบอร์เกอร์ด้วยมือเดียวเนี่ย ใครมันจะทำวะทุกคนอ้อ ไอ้บ้าไอ้บ้าที่นี่ครับอ่ะไม่ออกซะด้วยโอเค ขออนุญาตวางไว้แบบนี้นะมาไว้แบบนี้ดีกว่า อ่ะออกเฉย โอเค คลิปนี้ยาวกว่าคลิปที่แล้วหลายสิบล้านเท่าแล้วตอนนี้นะฝนเหมือนจะตกด้วย นี่นะฮะหน้าตาแฮมเบอร์เกอร์ที่ยังไม่ได้อุ่น คน ดูนี่รอบสองนะ นั่นแหละนี่นาฬิกาใหม่ เอาล่ะแล้วเราก็เอาสิ่งนี้เข้าไปใส่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ชาติหน้า นะฮะ มารอกัน มาดูกันนะฮะว่าจะใช้เวลากี่วิ อ้าวสวัสดี ไอ้เพื่อนยาก เพื่อนยากที่มีชื่อว่าเป๊ปซี่ นั่นแหละ พอแล้วมั้ง เอาละเท่านี้ก็พอดีแล้วเอาละคลิปนี้จบละบาย